ครับพี่น้อง ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ครับ ของน้องชายครับผม ทางภาคอีสาน
ช่วงล่อผ่าเข้ามานะครับ
นี่คือประเพณีขึ้นบ้านใหม่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ
ไก่ไปไหนไก่ผมอ่ะ
งมาแย่งกันครับ เป็นยังไงการขึ้นบ้านใหม่ภาคอีสานเฮา
มา
มาเบิงมาเบิงครับผม
ครับเดี๋ยวเขาจะปลูก
นั่งยากแต่ว่าคันนั่งยองๆเสียหลังเลย
ว่างันผมเห็นได้สายสิญจน์อยู่ใส่ว่างัน เอามาที่ได้ใส่โอ้วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่ออีกว่าเนี่ย พ่ออย่างไรลืมไป
พ่อถนอมติคะ
ไปถนอมนะครับนี่แหละผมอยากเรียนวิชานะเพิ่นบ่เรียนทุกอย่างนี่หมุนบ่ถึง ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใดผูกแบบกระตุกได้ ผูกให้ผมนิดเดียว ผูกแต่ได้สินอะไร อย่าขามเด้อบัด อย่าขามเสาเด้อครับเด้ออันนี้
ฉันรอมาแอบ
เอาปานนั้นดิผู้ใหญ่บ้านบ่เอามื้อนี้ดีล่ะ ที่บ่ได้ตีนี้
เอาเราอันอักนี่ก็ได้ตัวมันจะแก่ได้
นี่แหละผม
อย่าผูกสูงไรมันสิได้ปีนเสา เคยปีนบ่เสาผู้ใหญ่บ้านเจ้า เคยปีนแต่ ต้นชิงคูนติเจ้า
เอากันพระคุณเจ้ามาให้เป็นสวดที่ยันโต แต่พวกเขาบ่ต้องสวดนะเอาคาถาเลยเนาะ อย่าเฝ้าเด้อ
เอามาผูกให้แอลให้ผู้ใหญ่บ้าน
ไก่ มาตัวไก่อ่ะ จะดึงนะ เจ้าบ้านเนี่ยใส่นอกไก่ผมโอ้ยใส่หมวกก็ยังล่ะ
นี่ไก่ตัวไร ไก่จดไงสูไว้แล้ว
อยากได้ไก่ตัวเก่าเนี่ยนะคือเสียงดีเลยว่ะ มา เอานี่ไก่ไม้ก็ได้เอาไก่ไม้เสียไล่นะ ไก่พม่าวันนี้เอาไก่พม่าไปไก่พม่า ไม่มากว่า ผมมีคนมานี่แหละ มามา โอ้ ว่าได้ ไม่ มา เอานี่เด้อเจ้าของไก่นะ เอา เรื่องไปเอา อย่าเพิ่งยก
เสาขึ้นแล้วครับเสาขึ้นแล้ว
โอ้ยวางก่อน อย่าเพิ่งยก ไม่ฟังแน่ๆฟังแน่ๆ
ม้วนปุ๊บครับ
เดี๋ยวพร้อมเด้อบัดนี้เด้อ ไก่ขานไก่ขันไก่บ่ได้ค้อนไก่ขาน
ขึ้นเสาเอกครับ
บ่ได้ยินว่าไก่เนี่ย
อย่าไปแก่เด้อ
โอ้
<laughs>
ไก่รุ่งสา
มวนปุ๊บกับ
ง
เสียงไก่ขัน
สว่างเอ้า ไก่แก้วขันแก้วแก้วไขมาสามที
เออ
ได้เรื่องดียามดีได้มุดอาในเวลาอมุตโชคฝูงชาวโลกว่ามือดีเป็นมือสันวันดีเลิกดียามดี ยก
ยกแล้วพี่น้องยกแล้วยกแล้วครับยกแล
สุผู้ชโนช้ยตุมาละกังมนุปาตุจะ
ว เอาเสาลงหลุมนี่ครับ คำว่าเอาเสาลงหลุมครับผม
สัพเพเทวาจะคันธพาปูชยามา
มาแล้ว
ปัทยันติตัมปิตัสสานุภาเวนะสัพเพสัตตุวินาศสันตุสัพพาเสนาอุปกมุงอมทูเรทูเรสวะหา
ว่าตอกหลักไว้เนาะ
ยะ
บ้านได้ไปดอกไม้บ่ บ้านได้ไปดอกไม้บ่ดิ
เย้าสูงไหลมาพอถึงเอาซ้ำมาถึงล่ะ
บ้านเราผู้ใหญ่บ้านน้ำหลบ
โอ้ยหลักเปียกว่าตอกไว้เนาะ ทางดินไปก่อน
อ๋อพี่น้องขึ้นแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม เรื่องราวของการยกเสาเอกเสาโทครับผม